บางครั้งลุงดิษฐ์ก็ไปยืนแถลงข่าวที่หน้ากกต.บางครั้งลุงดิษฐ์ก็ยืนไปแถลงข่าวที่รัฐสภา บางครั้งลุงดิษฐ์ก็ไปที่ปปช.บางครั้งลุงดิษฐ์ก็ไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน บางครั้งลุงดิษฐ์ก็ไปที่กองปราบ ไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ไปครับ ยกคำร้องครับ ไปยื่นที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรตอบกลับมาครับ เห็นหรือยังครับ คราวนี้ ที่เราไปเนี่ยคือองค์กรอิสระ ศาลรัฐธรรมนูญคือองค์กรอิสระครับ ศาลรัฐธรรมนูญคือองค์กรอิสระครับพี่น้อง กกต.คือองค์กรอิสระครับ ปปช.คือองค์กรอิสระครับ กรรมการสิทธิมนุษยชนคือองค์กรอิสระครับ แล้วคราวนี้ ในเมื่อสว เป็นคนโหวตเลือกคณะกรรมการอิสระ ผมถามว่า ถ้าหากสวมีการฮั้วการโกงกัน แล้วเป็นผู้ไปเลือกคณะกรรมการอิสระ เขาก็จะเลือกของคนที่ ให้คุณกับเขา หรือไม่ จะเกิดการทดแทนบุญคุณกันหรือไม่ เพราะฉะนั้น จึงมีสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ทำไมสวชุดนี้จึงเลือกวิศวกรไปเป็นศาลรัฐธรรมนูญ คำว่าศาลรัฐธรรมนูญมันเกี่ยวกับความรู้เรื่องกฎหมายใช่ไหมครับแต่กลับไม่เลือก คนที่มีความรู้ด้านกฎหมาย กลับไปเลือกคนที่เป็นวิศวกร พี่น้องไม่รู้สึกสงสัยอ่ะ แล้วผมเชื่อว่าพี่น้องเข้าใจได้ ว่าจากคดีที่คณะกรรมการชุดยี่สิบหกเนี่ยออกหมายเรียกนายอนุทินนายชัยชนก และก็ไอ้ลูกแบดอ่างทองและหลายๆคนเนี่ยออกหมายเรียกไปนะ ว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย ผมถามว่า ถ้าคนเหล่านี้ สามารถครอบงำสวได้ ในอนาคตถ้าคนเหล่านี้มีความผิดอะไรที่องค์กรอิสระจะต้องตัดสิน ผมถามพี่น้องว่า พวกนี้จะได้รับความผิดกันหรือไม่ รู้ใช่ไหม ว่าจะได้รับความผิดหรือไม่ไม่อะครับ ไม่ครับ เพราะว่ามันต้องตอบแทนบุญคุณกันแต่ในทางกันข้าม ถ้าเป็นพรรคการเมืองฝั่งตรงกันข้ามกับเขา เจอความผิด